สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะต้น melon ที่เราเพาะเอาไว้นะคะ มันก็เริ่มโต มาเรื่อยๆแล้วนะคะ ทีนี้ปุ๋ยก็จะเอามาลงในกระถางนะคะ หรือว่าถุง ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือถุงนะคะ ขนาด8x13นะคะ ตัวนี้ปุ๋ยสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ราคาอยู่ที่ โลละ100 กว่าบาทนะคะ ซื้อมาเป็นโลนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น กากมะพร้าวนะคะ 1ถุงถุงละ10 บาท แล้วก็ ใย นะคะใยสับละเอียด นะคะ ทีนี้ปุ๋ยไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำกันยังไงนะคะ แต่ว่าปุ๋ยไม่เคยปลูกเมล่อนแบบในถุงอย่างนี้มาก่อนนะคะ ปุ๋ยก็จะผสมมั่วๆของปุ๋ยเอานะคะ ก็มีถุง1อัน ปุ๋ยใช้ซื้อเป็นแบบถุงที่มันไม่ได้เจาะรูมา แล้วก็เอาตาไก่มาเจาะเองนะคะ เอาใยที่ละเอียดละเอียดนะคะ เทใส่ ถุงปลูก แล้วก็ กากมะพร้าวสับ ใส่ กากาเอานะคะ จริงๆแล้ว เท่าที่ศึกษามาเขาให้ใส่1ส่วนต่อ1ส่วนนะคะ แต่ปุ๋ย ใส่เป็นไอตัวใหญ่ๆอันนี้มากกว่า ก็ไม่รู้ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตอนมันโตแล้วกันนะคะ ใส่แค่นี้แหละ แล้วก็คลุก พอดีครั้งนี้ปุ๋ยซื้อไอ ตัวอันนี้นะคะมะพร้าวสับมาน้อยกว่าไอตัวใหญ่ตัวนี้ ก็เลยต้องใส่ตัวใหญ่มากกว่า โอเค ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ